สวัสดีครับเพื่อนๆ โครงการตึกเต้าหู้ของจีนนะ ตึกสูงที่มีความแข็งแกร่งราวกับเต้าหู้ของจีนนะที่เขาบอกกันอย่างนั้น ก็ได้ถล่มลงมาในเดือนเมษายนปีนี้เอง คาดว่าความแข็งแกร่งน่าจะประมาณเดียวกันกับที่สีหนุวิลในเขมร ประมาณว่าใจเร็วด่วนได้รีบสร้างรีบเสร็จรีบใช้งาน วัตถุดิบโครงสร้างต่างๆ อะไรไม่ต้องเอาดีมากหรอก เอาแค่พอว่ามันดูเป็นรูปร่างตึกก็พอแล้ว โดยที่คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย ตอนแรกเขาก็เห็นว่ามันมีรอยร้าวอยู่ เป็นรอยร้าวไม่มากนะครับ ประมาณ 10 เซนติเมตรนะ แต่พอไม่นานเนี่ยมันก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เป็นประมาณ 1 เมตร หลังจากนั้นรอยที่มันร้าวมันแยกเนี่ยก็เริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆ จนครอบคลุมทั้งตึก เหมือนกับว่าจะผ่าตึกออกกลางเลยอะจนต่อมารอยแตกร้าวนั้นก็ลามไปทั่วตึกเลยครับ แบ่งเป็นซีกหนึ่งเลย คล้ายๆ กับว่าผ่าตึกแล้วเอาตึกมาประกบกันไว้อะทีนี้ในตึกน่ะมันก็จะมีท่อมีสายไฟมีอะไรต่างๆ ที่เขาเชื่อมเอาไว้กับตัวตึกเลย อย่างเช่น ท่อแก๊สแบบเนี้ย ก็นั่นแหละครับ แล้วทีนี้ก็มีกลิ่นแก๊สเนี่ยรั่วออกมา ชาวบ้านก็วิ่งหนีออกมาจากตึกนั้น ไม่ใช่แค่ผู้ที่อาศัยอยู่ในตึกนะ นี่รวมไปถึงกับบ้านข้างๆ ตึกข้างๆ ด้วย พอเขาได้กลิ่นแก๊สแล้วเห็นลักษณะการแตกร้าวของตึกเนี่ยเขาก็วิ่งหนีออกมากันอ่ะแต่ก็ค่อนข้างน่าแปลกใจแหละ ที่ว่าต้องรอให้มันเกิดเหตุการณ์ขนาดนี้ก่อนแล้วค่อยหนีออกมากัน ทางเจ้าของที่นั่นเขาก็แก้ไขด้วยการเรียกบริษัทที่เกี่ยวกับการซ่อมแก๊สซ่อมท่อแก๊สเนี่ยมาดู พอทางบริษัทเขาเห็นเขาก็รู้แล้วว่าโอ้มันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกอยู่ในตัวตึกแบบนั้น เขาก็เลยไปปิดวาล์วแก๊สตรงที่แบบว่าต้นเหตุน่ะที่จะปล่อยเข้าท่อ แล้วจากการประเมินด้วยสายตาเนี่ยเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าตึกเนี้ยมันไปไม่รอดแล้ว เขาก็เลยจ้างรถมารื้อถอน ระหว่างรื้อถอนตึกก็ถล่มลงมาอีก แล้วลักษณะที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ตึกเดียวในจีนนะ ในช่วงเวลาใกล้ๆกันเนี่ยมีประมาณ 10 ตึก อยู่คนละที่นั่นแหละ แต่ก็อยู่ภายในจีนไม่แน่ใจว่าเป็นบริษัทก่อสร้างเดียวกันหรือเปล่า นี่แค่ตึกนะ ส่วนเป็นบ้านที่เป็นบ้านแยกแตกถล่มบ้านเต้าหู้แบบเนี้ยก็มีอยู่ประมาณ 39 หลัง ขนาดเป็นแค่บ้านนะเพื่อนๆไม่ต้องรองรับน้ำหนักอะไรมากขนาดตึกอะแตกร้าวแยกรอการถล่มเหมือนกันบางหลังก็ถล่มเองเลย ทางผู้ที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยเขาก็อ้างบอกว่าอาคารมันก็เก่าแล้วใช้งานมาประมาณ 20 ปี มันก็เป็นแบบนี้แหละ ผมเห็นข้อมูลก็ตกใจเลย เอ้า บ้านหลังหนึ่งตึกหลังหนึ่งนี่อายุใช้งานจำกัดอยู่ที่ประมาณ 20 ปีด้วยเหรอ เอาจริงๆ ไม่เคยมีความคิดแบบนี้อยู่ในหัวเลยนะ ประมาณว่าสร้างบ้านหลังนี้มาอยู่แล้วมันสามารถอยู่ได้ประมาณ 10 ปี 20 ปีแบบเนี้ย คนส่วนมากเขาก็คงคิดว่าสร้างบ้านมาหลังหนึ่งแล้วก็คงอยู่ได้จนแบบหมดอายุขัยหรือไม่ก็ส่งต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้เลย อย่างมากที่สุดก็บูรณะซ่อมแซมบ้างแค่นั้นเอง แต่หลายๆ ตึกของจีนที่ถล่มนี่บางตึกก็ประมาณ 10 ปีนะ บางตึกก็ไม่ถึงด้วย ทีนี้พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็เริ่มมีการแบบตรวจสอบตึกดูหารอยแตกร้าว ก็เจอหลายตึกเลยนะ เป็นจำนวนมาก เขาก็เลยต้องให้แบบชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ในตึกก่อนหน้าเนี่ยอพยพออกมาก่อนเพื่อที่จะตรวจสอบอีกทีนึง บางหลังนี่สร้างมายังไม่ทันถึง 5 ปีเลย ผนังก็มีรอยแบบว่าสีลอกปูนลอก มันดูไม่ใช่ปูนอ่ะเพื่อนๆมันดูเหมือนเป็นกระดาษแข็ง คือหลุดมาเป็นแผ่นๆฉีกขาดได้นะเพราะว่าถ้าเป็นปูนนี่มันจะเป็นแนวแตกเลย บางตึกนี่สภาพก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าบันไดนี่ถล่ม ไม่รู้ว่าเขาสร้างกันยังไงนะครับ คือบันไดถล่มได้นี่มันต้องมีแบบว่าแกนเหล็กอยู่ข้างในใช่หรือเปล่า เหมือนมีครั้งหนึ่งสมัยก่อนนะ มีเหตุไฟไหม้ที่จีนนี่แหละ ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาก็วิ่งตามบันไดขึ้นไปเพื่อที่จะดับไฟ กลายเป็นว่าแป๊บเดียวบันไดถล่มเลย ก็มีความสูญเสียนะ เพราะว่าบันไดเนี่ยสำหรับขึ้นที่สูงใช่ไหม แล้วพอใต้บันไดมันก็จะเป็นบันไดอีกลงไปเรื่อยๆ จนถึงพื้น ทีนี้พอบันไดชั้นบนเนี่ยถล่มลงมาไปทับบันไดชั้นล่าง ชั้นล่างก็ถล่มลงไปเรื่อยๆ เป็นแบบโดมิโนนะครับ แค่คิดก็เสียวแล้วเนี่ย แล้วตอนที่เขามาตรวจสอบตึกอะไรนี่นะ เขาไม่ได้แบบว่าตรวจสอบวันสองวันหรืออาทิตย์หนึ่งเสร็จ เป็นเวลาหลายเดือนนะครับ หลายเดือนครึ่งปีปีหนึ่งไปอย่างนี้เลย แล้วคนที่เขาเคยอาศัยอยู่ในตึกที่ก่อนจะทำการตรวจสอบเนี่ย เขาก็ต้องออกมาอยู่ข้างนอกมาเช่าโรงแรมอยู่อย่างนี้ ก็จำเป็นต้องเสียค่าเช่านะ เขาไม่ได้มีความช่วยเหลืออะไรแบบนั้น ถ้าจะแบบกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดก่อนคือ เราก็มีสัมภาระตู้เตียงของต่างๆ มันเป็นเรื่องยากที่จะย้ายกลับไปที่บ้านเกิด เพราะงั้นก็เลยต้องอยู่อย่างมีความหวังว่าอ่ะอาจจะเสร็จภายในเดือนหน้าเดือนนี้อย่างเงี้ย ก็เลยไม่ย้ายไปไหน ทางโรงแรมก็รับไปเต็มๆนะรายได้ไม่รู้ว่าทางบริษัทพวกนี้เขาโครกันไว้กับทางโรงแรมหรือเปล่า ความช่วยเหลือจากทางรัฐเนี่ยก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าพอประทังชีวิตอะไรได้หรอก เป็นแบบว่าค่าปลอบใจประมาณนั้น ทีนี้เขาก็ไปสัมภาษณ์คนที่ต้องอพยพออกมาก่อนเพื่อที่จะตรวจซ่อมแซมตึก ก็มีคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าโดนบังคับให้ย้ายออกมา เพราะว่าตึกเนี่ยมันมีลักษณะที่อยู่ๆก็เอียงมาหน่อยหนึ่งเฮ้ยที่จริงถ้าตึกเอียงอย่างนี้ไม่ต้องบังคับให้ย้ายหรอกยังไงก็ย้ายออกเองอยู่แล้ว เป็นเพื่อนๆกล้าอยู่ต่อไหมอยู่บนตึกที่เอียงหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ย แต่ว่าดูเหมือนเขาจะไม่คิดมากนะเขายังคิดว่ามันยังอยู่ได้ โอ้คนจีนนี่เข้าใจยากจริงๆ หลังจากนั้นก็มีการตรวจสอบมาเรื่อยๆ คือมีการตรวจสอบมาเป็นเวลาหลายปีแล้วแหละ เขาก็สรุปได้ว่า โครงการตึกส่วนมากของในจีนเนี่ยนะ ส่วนมากจะต่ำกว่ามาตรฐาน เพื่อนๆครับ ต่ำกว่ามาตรฐานนี่ถ้าเป็นอาหารก็คือไม่อร่อย แต่นี่เป็นแบบว่าตึกที่อยู่อาศัยต่ำกว่ามาตรฐานก็คือใช้ไม่ได้ นี่มันเป็นเรื่องที่ถึงชีวิตเลยเนี่ย แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าพอตรวจสอบว่ามีการต่ำกว่ามาตรฐานแล้วนะ ก็ไม่เคยมีการปรับปรุงแก้ไขใดๆ ไม่มีการใส่โครงเสริมอะไรทั้งสิ้น เขาก็เปิดให้อยู่แบบนั้นต่อไป ก็เลยสงสัยว่าแล้วคนที่อาศัยอยู่ข้างในนั้นนะเขารู้หรือเปล่าเรื่องนี้ ส่วนสาเหตุของการที่ตึกแตกร้าวถล่มลงมานี่นะ มันก็ไม่ได้มีแค่ว่าโครงสร้างต่ำกว่ามาตรฐานอย่างเดียวหรอก ก็จะมีเรื่องของการปรับพื้นที่ไม่ดีอยู่ๆก็ถมแล้วก็ไม่อัดดินให้แน่นไม่ได้ฉีดปูนลงในดินแบบดีๆก่อน บางพื้นที่นี่เคยประสบปัญหาน้ำท่วมมาก่อนแล้วทีเนี้ยภายใต้ดินเนี่ยภายในดินเนี่ยมันก็อาจจะมีช่องว่างไม่ค่อยแข็งแรง ดินยุบดินแยกประมาณนี้ ทีนี้ปูนที่เขาเทไว้ด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นรอยแตกตามดินที่เขาถมเอาไว้อะแต่ที่จริงมันก็รวมอยู่ในเรื่องโครงสร้างต่ำกว่ามาตรฐานนั่นแหละ มันมีแบบนี้ด้วยนะแบบว่าค่อยๆต่อเติมขึ้นจากแรกเนี่ยอาจจะ 3-4 ชั้น เอ้ยพอมีคนมาใช้บริการมากก็ต่อชั้นขึ้นไปอีก ก็เป็นความมักง่ายเอาแต่ได้นะโดยไม่ได้สนใจถึงชีวิตผู้ที่อาศัยอยู่ข้างในนั้น เพราะว่าคนสร้างไม่ได้อยู่ คนอยู่ไม่ได้สร้าง แล้วทีนี้มันก็ยังรวมไปถึงเรื่องวัสดุก่อสร้างของจีนด้วย เหล็กจีน ปูนจีนแบบนี้ มันก็เป็นอะไรที่ดูเข้าคู่กันดีนะ วัสดุก่อสร้างจีน สร้างโดยคนจีน อยู่ในประเทศจีน อาศัยโดยคนจีน สุดท้ายก็ถล่มในจีนเป็นแบบนี้แหละ แล้วนี่ยังมีน้ำใจถึงขั้นที่ว่ามาก่อสร้างแบบเดียวกันในสีหนุวิลด้วยในเขมรน่ะ เป็นการแบ่งปันความเจริญไปสู่เขมร ก็ดูในสีหนุวิลเป็นตัวอย่างนะครับ ตึกยังสร้างมาได้ไม่ทันเท่าไรเลย ก็ต้องกลายเป็นตึกร้าง ไม่ได้มาตรฐานมาตั้งแต่แรกเลย นี่ขนาดยุคสมัยไหนแล้วนะเนี่ย ที่จริงแล้วมันก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานของจีนอ่ะอย่างเช่นลิฟต์เนี่ยลิฟต์ถล่มอย่างนี้เยอะแยะมากมาย แล้วแทบจะเหมือนกันหมดก็คือฝ่ายบริหารที่คอยควบคุมดูแลตึกอะไรเนี่ยเขาไม่รับผิดชอบนะ เวลาเกิดอะไรขึ้นมา เขาก็จะไปโทษแสงแดดพื้นดินอะไรพวกนี้แทน เพราะว่ามันเป็นเหตุควบคุมไม่ได้เป็นเหตุสุดวิสัยประมาณนั้น อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ